ข่าวดีเฮดังๆ รัฐแจกเงินให้อีกคนละ 5,000 บาท เงินอะไรฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ จากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.ได้อนุมัติโครงการเราชนะ เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ระลอกใหม่ โดยแจกเงินเยียวยาคนละ 3,500 บาทเป็นระยะเวลา 2 เดือน รวมแล้วก็จะได้รับอยู่ที่คนละ 7,000 บาท ซึ่งก็สามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.raochana.com ได้ตั้งแต่วันที่ 29 มกราคม 2564 ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2564 ที่ผ่านมานะคะ ล่าสุดนะคะ เมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2564 ที่เพจเราชนะก็ได้โพสต์ข้อความระบุนะคะว่า เตรียมเฮกันเลย จัดให้ทั้งวันหยุดและเงินเที่ยว สงกรานต์ปีนี้หยุดยาว 6 วัน ตั้งแต่วันที่ 10 ถึงวันที่ 15 เมษายน 2564 แต่เท่านั้นยังไม่พอจัดให้อีกต่อ เตรียมเปิดโครงการใหม่ ทัวร์เที่ยวไทย แจกเงิน 5,000 บาท ช่วยค่าเที่ยว เพียงอายุ 18 ปีขึ้นไป แทนที่เที่ยวไทยวัยเก๋าที่กำหนดอายุ 55 ปีขึ้นไป ซึ่งรายละเอียดเบื้องต้นก็มีดังนี้นะคะ อายุ 18 ปีขึ้นไป สมทบเงินสูงสุด 5,000 บาทต่อคน ให้ออกเดินทางเที่ยวผ่านบริษัททัวร์ โดยจะสมทบเงินให้ 40% ของแพ็กเกจ ส่วนสำหรับรายละเอียดทัวร์เที่ยวไทยเต็มๆ ก็ต้องรอสรุปมติครม.ซึ่งก็คาดว่าจะออกมาในเร็วๆนี้นะคะ นี่นะคะก็คือแหล่งข่าวนะคะจากเว็บไซต์ Daily News นะคะ ก็ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากเว็บไซต์ Daily News มาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งแหล่งข่าวก็บอกนะคะว่าวัยรุ่นเฮเปิดเงื่อนไขรัฐแจก 5,000 บาทเที่ยววันหยุดสงกรานต์นะคะ นี่นะคะก็คือข่าวดีนะคะที่ได้มีการเตรียมที่จะเสนอมติครม.นะคะ ซึ่งถ้าหากว่าทางช่องของเรานะคะ ทราบข่าวความอัปเดตเคลื่อนไหวต่างๆนะคะ ทางช่องของเราก็จะรีบนำมาบอกกล่าวให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ